สวัสดีค่ะ ธุรกิจคาเฟ่ซีฟู้ด นำเสนอโดย ดวงฤทัย ใจมั่น วิชาการคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม ธุรกิจอาหารซีฟู้ดในปัจจุบัน ธุรกิจอาหารซีฟู้ดมีการขายทั้งรูปแบบสดและแปรรูป แต่ที่นิยมคงเป็นร้านอาหารทะเลซีฟู้ดที่มีเมนูอาหารทะเลให้เลือกหลายรูป เราจึงขอนำเสนอการเปิดร้านอาหารทะเลรูปแบบใหม่คือ ธุรกิจคาเฟ่ซีฟู้ด คาเฟ่นั้นเริ่มเข้ามามีบทบาทหลังจากการเกิดโรคระบาดของโควิด-19 เมื่อการแพร่ระบาดโควิดเริ่มเบาลง ผู้คนก็เริ่มออกจากบ้านไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ พฤติกรรมของผู้บริโภคในปัจจุบันได้ให้ความสนใจกับการออกมาถ่ายรูปทำคอนเทนต์ตามร้านกาแฟหรือคาเฟ่ที่ตกแต่งสวยๆ มีความวินเทจ มีความทันสมัย เลยทำให้เป็นที่สนใจของเหล่าผู้คนที่ออกมาเที่ยว การเริ่มธุรกิจคาเฟ่ซีฟู้ด เทคนิคการใช้การเปรียบเทียบเพื่อกระตุ้นมุมมองใหม่ๆ รูปแบบธุรกิจของร้านอาหารต่างๆ มีอาหารทะเล รูปแบบการตกแต่งร้านให้โล่งโปร่ง การบริการที่ทั่วถึง สถานที่ตั้งใกล้ทะเล ริมหาด ความคิดสร้างสรรค์ในการเริ่มธุรกิจคาเฟ่ซีฟู้ด มีการเพิ่มเมนูน้ำผลไม้ กาแฟ และเมนูขนมหวาน เค้กที่ทำจากอาหารทะเลให้หลากหลาย เพื่อสร้างความแตกต่างและความคิดสร้างสรรค์ อาหารทะเลเราก็จะมีการเพาะเลี้ยงเองแบบธรรมชาติ เพื่อให้ลูกค้าได้ของที่สดใหม่และปลอดภัย การตกแต่งร้านเราจะทำให้มีความรู้สึกถึงธรรมชาติของทะเล ตกแต่งด้วยสีฟ้าขาว มีทราย เรือคายัก และมีมุมให้ถ่ายรูป เป็นซุ้มต่างๆ ที่มูดทะเล การบริการเราจะสร้างความแตกต่าง ใส่เสื้อฮาวายในการเสิร์ฟอาหารและความ create คือการสะสมแต้มในแอปพลิเคชันของทางร้าน สร้างสรรค์ความแตกต่างโดย เมื่อลูกค้ามาทานอาหาร 100 บาท เท่ากับ 1 แต้ม ใช้แลกรับสินค้าหรือของพิเศษ เช่น สร้อยมุก ตุ๊กตารูปสัตว์ทะเลต่างๆ สถานที่ตั้ง รูปแบบร้านสี่เหลี่ยม มีพื้นที่ลานกว้าง มีโซน outdoor และ indoor ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่ทะเลก็สามารถเหมือนอยู่ทะเลได้ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมการนำเสนอ